I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
อย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูด ถ้ายังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ สวัสดีวัยรุ่นรถพ่วงซิ่งทุกท่านนะครับ นี่ผมมีรถแมนคันนี้นะครับ เป็น TGX นะฮะ ซีรีส์ สองพันยี่สิบ เนี่ย สองพันยี่สิบ ผมไม่น่ามาตรงนี้เลย <laughs> รถเยอะจังนะครับ ก็ไฟสวยๆนะครับ ไฟแบบสวยๆเลยนะครับ ที่ผมขับให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเหมือนเขาจะแต่งมานะครับ แต่ว่าทำไมมันเป็นสีชมพูนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะครับ แล้วก็ dash display ก็สวยๆเลยนะฮะ เนี่ยนะครับ dash display สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะรถคันนี้นะครับ ลงก็เล่นได้เลยนะครับ โอเค ก็ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดแล้วลงยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go ก็เอาละครับวัยรุ่นครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ก็เปิดขึ้นมาครับผม นี่นะครับ Man TGX นะครับผม กดดาวน์โหลดครับผม อันนี้รอ สิบสอง วินะฮะ สิบสอง วิ ทีนี้ก็กด start download อีกทีหนึ่งนะครับผม รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่ โอ้ห้าร้อยกว่าเมกเลยเหรอ เอาเสร็จแล้วครับ Show in folder ครับ ไฟล์ตัวนี้เป็น เอส ซี เอส นะครับ ไม่ต้องแยกไฟล์นะ ไม่ต้องแยกไฟล์นะครับ ทีนี้ปิดเบราว์เซอร์ออกไปนะครับ แล้วก็เปิดตำแหน่ง Document ออกมานะฮะ แล้วก็ Euro Truck Simulator สอง Mod ครับ ลากมาด้านข้างครับ ปึ๊บ ลากใส่ได้เลยนะครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับ การลงของแต่ละตัวนั้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็เข้าเกมนะฮะ เดี๋ยวผมเข้าเกมแป๊บหนึ่งเอาละเลือกโปรไฟล์ก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมเอาโปรไฟล์นี้แหละนะครับแพ็กเสียงออก แพ็กล้อเอาออกนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวรถนะครับผม เอช บี บี นะครับ กองใส่แล้วเข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าเกมได้เลยนะฮะ รอสักครู่นะ ทีนี้มันจะเด้งขึ้นมา เพราะว่าเราเอามอดออกนะครับ มันก็เลยเด้งนะครับผม ผมหาตำแหน่งนั่งอยู่ นั่งตรงไหน โอเค อันนี้มันผมไม่ได้เสียบไอ้ controller นะฮะ เดี๋ยวผมขายขายรถก่อนนะครับ ขายรถ ทีนี้ไปตรง Truck Dealer ครับผม แล้วก็ Mod Dealer นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ Man TGX นะครับ สองพันยี่สิบ เอ่อ มันมีอยู่สามแบบด้วยกันนะฮะ อืม ผมสนใจตัวนี้มากกว่านะครับ ตัวที่มันเตี้ยๆตรงนี้ เราลองแต่งดูครับมันแต่งอะไรได้มั่งนะครับ อย่าบอกว่าเป็นรถสำเร็จนะ ช่วงล่างมีอยู่สามแบบนะครับ ให้คุณผู้ชมได้เลือกเนาะ เครื่องยนต์นะครับ มี สามหกศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ สุดก็ หกสี่ศูนย์ นะฮะ อันนี้ใส่เครื่องนี้ไปก่อนแล้วกัน สอง สปีด หก สปีด เนี่ย สิบหก นะครับ แล้วก็หก เออ อืม เลยทำไม ภายในครับผม อือหือ สีชมพู เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย โอ้ย ช่วงเวลานี้ทำไมชอบเบลอนะฮะ เมื่อกี้เห็นมีสีอยู่นะครับ แต่งได้ไหมเนี่ย อ่ะ สีเปลี่ยนไม่ได้ครับ จบ เอาแต่งไม่ได้อีก เป็นรถอันนี้หรือเปล่ารถแบบ เอ้าพวงมาลัยแต่งได้ฮะ ใส่พวงมาลัยสแกนเนียได้ด้วย เอ้ยแดชแคมเอาแต่งภายในได้เฉย ทำไมแต่งได้น้อยจัง งงมาก ลองซื้อดูมีเสียงเปล่า หาบ้านไม่เจอ ลองฟังเสียงหน่อย ตัดเครื่อง เปิดไฟครับ ไฟน่าจะสวยอยู่นะ โอ้ ไฟสวย ไฟสวย เอ้ย ไฟอย่างหล่อเลยอะ สวยงามมาก ไฟฉุกเฉินนะ ไม่มี รอครับ รอ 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 อืม อืม เสียงก็ประมาณนี้ใช้ได้นะครับ เอ๊ะ ทำไมมันแต่งได้น้อย เดี๋ยวเรา เราลองดู ดู <laughs> ดูรุ่นอื่นดู ดูนะฮะ ดูรุ่นอื่นนะครับ ผมว่ามันแต่งมันสำเร็จรูปมาหรือเปล่าเนี่ย ลงแล้วเล่นได้เลยนะ แต่งไม่ได้แล้วนะ อ้าว ตรงนี้ทำไมเปลี่ยน อ้าว คันนี้เปลี่ยนสีตรงนี้นะ เออ เอ้า ตรงนี้ คันนี้แต่งได้ เอ้า เออ คันนี้แต่งได้ครับคุณผู้ชม งง งงเลยผม งงเป็นไก่ตาแตก ป้ายทะเบียน เอา เหมือนจะแต่งได้เล็กน้อยนะ
I've seen a lot of change.
คันนี้ เอ้ย รุ่นนี้แต่งได้ ภายในก็น่าจะเหมือนกันหมดนะฮะ ประมาณนี้ มันเป็นรถแบบ เอ่อ สำเร็จรูป อ่ะ เอาล่ะ ก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ผม ผมไม่ ไม่ ไม่แต่งแล้ว เอาคันเดิมแหละนะฮะ ก็นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ รถคันนี้แต่งได้น้อยจริงนะ เสียงเครื่องนี่มันเหมือน เหมือนเสียงเดิมหรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่ใช่นะฮะ เหมือนคล้ายๆเสียงเดิมนะฮะ ก็ถ้ามันเสียงไม่ถูกใจใส่แพ็คเสียงได้นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่แพ็คล้อเพิ่มก็สวยแหละนะครับคันนี้ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากมีคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเครื่องดูนะครับ ว่าเสียงเครื่องอันไหนถูกใจก็นั่นแหละนะฮะ ต้นคลิปก็จะประมาณนั้นนะฮะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ กดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ แต่ลมดันไม่ดัง
Way back a year ago.